รวดเร็วทันใจยกให้ดีโดนะครับ โอ้โหทางด้านของมิเกลอาร์เตต้าสุด happy ครับ อาร์เซนอลงัดฟอร์มโหดครับ โอ้โห รัวเป็นปืนกลเลยเมื่อคืนนี้ เจ็ดหนึ่ง ครับ แล้วก็แจกแจงการเปลี่ยนตัวสเกลลี่ออกด้วย มิเกลอาร์เตต้ากุนซือของไอ้ปืนโตอาร์เซนอลครับ happy สุดๆกับฟอร์มการเล่นของลูกทีมเมื่อคืนที่ผ่านมาหลังบุกไปถล่ม พี เอส วี เอลเฟนเละเป็นขี้เลยครับ เจ็ด ประตูต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเกมแรก ซึ่งแทบจะการันตีผ่านเข้าสู่รอบต่อไปได้เลยนะครับ เกมนี้ไอ้ปืนโตอาร์เซนอลครับเล่นได้อย่างดุดันสุดๆครับมีถึง หก ผู้เล่นที่ทำประตูได้และตั้งแต่ยูเรนทิมเบอร์แบ็คขวาจนไปถึงริคาโดคาราฟิออรี่แบ็คซ้ายที่ปิดกล่องลูกสุดท้ายนะครับ เกมนี้มีไฮไลท์สำคัญคือวานเนรี่ครับดาวรุ่งวัย สิบหก ปีที่ยิงประตูที่สองให้กับทีม ส่วนมาตินโอเดการ์ดกัปตันทีมก็โชว์ฟอร์มร้อนแรงกดไปสองตรงในครึ่งหลังนะครับ ทางด้านของอาร์เตต้าก็กล่าวกับ Amazon Prime เขาบอกว่า เออนี่คือหนึ่งในตัวอย่างที่ดีที่สุดของฟุตบอลยุโรปนะ <laughs> เออผมดีใจกับเด็กๆมากๆ เพราะช่วงสองเกมที่ผ่านมาเราทำประตูไม่ได้และรู้ว่ามีเสียงวิจารณ์มากมาย แต่คืนนี้พวกเขาแสดงให้เห็นถึงพลังและคุณภาพมันน่าประทับใจมากๆ ก่อนที่ผมจะปรับแท็กติกอะไรผมบอกไปว่าพวกนายต้องยิงลูกที่สี่ให้ได้ จากนั้นเกมจะจบลงนี่คือสิ่งที่ผมสั่งแล้วมันชัดเจนที่สุด ชัยชนะครั้งนี้กลายเป็นความพ่ายแพ้ที่ขาดลอยที่สุดในบริษัทของ พี เอส วี ครับและเป็นครั้งแรกที่ทางด้านอาร์เซนอลนะครับยิงได้ถึง เจ็ด ลูกในรอบน็อกเอาท์แชมเปี้ยนลีกอีกด้วยครับอาร์เตต้าก็กล่าวชื่นมื่นอีกว่า นี่แหละคือความมหัศจรรย์ของฟุตบอลทุกอย่างเกิดขึ้นได้ในเกมนี้ไม่มีใครรู้ล่วงหน้าไม่มีใครรู้ล่วงหน้ามันเป็นผลการแข่งขันที่สำคัญมากโดยเฉพาะการเล่นเป็นทีมเยือนในถ้วยยุโรปใบนี้ซึ่งเป็นรายการที่อาร์เซนอลเฝ้ารอคอยมานานแสนนาน อาร์เตต้าชื่นชมสองดาวรุ่งอย่างวานารีครับวาเนรีและไมเคิลลุยส์เคลลี่ที่เล่นได้อย่างมั่นใจแม้ว่าทางด้านของสเคลลี่จะถูกเปลี่ยนตัวออกอย่างเร็วเพราะเสี่ยงโดนใบแดงก็ตามนะครับเขาบอกว่า เด็กๆเหล่านี้แสดงให้เห็นถึงความกล้าและความเป็นมืออาชีพแต่ที่พวกเขาเล่นได้ขนาดนี้ก็ต้องยกเครดิตให้เพื่อนร่วมทีมที่ช่วยสนับสนุนพวกเขาให้โชว์ศักยภาพได้เต็มที่ เมื่อถูกถามเหตุผลที่เปลี่ยนตัวสเคลลี่ออกครับทางด้านของอาร์เตต้าบอกว่า ผมยังไม่ได้ดูจังหวะที่สองนะแต่ในสถานการณ์ที่เรานำ สองศูนย์ และเป็นทีมเยือนเนี่ยผมไม่อยากเสี่ยงเอาเขาลงไปเล่นแบบนั้นเขายังเด็กมากเราต้องปกป้องเขา อันนี้คือสิ่งที่ทางด้านของมิเกลอาร์เตต้านะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์แบบชื่นมื่นนะครับ โอ้โหชื่นมื่นจัดๆเลยนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะสุดยอดมากๆสำหรับทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ เละสุดลีกดัชนะครับโอ้โหบอสอับอายนะ พี เอส วี แพ้ยับเยินนะครับผม ฉะนั้นของปีเตอร์บอสครับกุนซือของ พี เอส วี ยอมรับทั้งแปลกใจและอับอายกับผลการแข่งขันภายหลังโดนอาร์เซนอลรัวไป เจ็ดหนึ่ง นะครับ เขาก็บอกเลยเขาบอกว่า ใช่เลยผมเจ็บปวดอับอายและผลการแข่งขันน่าแปลกใจ <sighs> มีสองจังหวะที่เราอาจจะกลับมาสู่เกมแหละ คือโอกาสยิงชนคานนาทีที่ สิบห้า และจังหวะผู้เล่นอาร์เซนอลไม่โดนใบเหลืองที่สอง แต่ในแง่ฟุตบอลโดยรวมแล้วคืนนี้เราไม่มีโอกาสเลย มันไม่ใช่ฟอร์มปกติเราอย่างสิ้นเชิง และอาร์เซนอลทำได้ดีมาก ก่อนลงเตะเราวางแผนโจมตีจุดอ่อนคู่แข่ง แต่กลับกลายเป็นเราเองที่เล่นเกมรับอย่างย่ำแย่ คุณไม่สามารถประสบความสำเร็จด้วยวิธีการเล่นแบบนี้ ผมไม่เคยจินตนาการไว้ว่าจะแพ้สกอร์ขาดขนาดนี้ ลูกทีมผมผิดหวัง ตอนนี้สิ่งสำคัญคือกลับไปวิเคราะห์เกมและให้ความช่วยเหลือพวกเขา เราหวังไว้ว่าการเอาชนะยูเวนตุสจะเป็นจุดเปลี่ยน แต่ตอนนี้มันดูยากขึ้นเรื่อยๆ เราต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนให้ได้ สู้ต่อไป